อาเซียนตะลึง กรุงเทพคว้าอันดับที่หนึ่งเมืองที่ชาวต่างชาตินิยมเที่ยวมากที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เล่นเอาเพื่อนบ้านนั้นอิจฉาหนัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย Lucky Premium Shop YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท แค่บอกว่ามาจากช่อง C Comment ก็รับวันใช้งานเพิ่ม ห้า วัน สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ กรุงเทพเนี่ยก็ครองอันดับที่หนึ่งเมืองต่างชาติที่นิยมท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์จากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้เผยผลสำรวจ ในหัวข้อ สิบ เมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่ากรุงเทพประเทศไทยเนี่ยก็สามารถครองอันดับที่หนึ่งเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดในโลกถึง สามสิบสองจุดสี่ ล้านคนในปีนี้ แล้วก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยกรุงเทพก็ยังได้รับการยกย่องเรื่องนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว อย่างเช่นอาหารและก็สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รวมทั้งค่าครองชีพที่ไม่สูงมากนัก เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆ ทิ้งห่างอิสตันบูลของตุรกี ซึ่งก็ตามมาเป็นอันดับที่สองอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านคน และอันดับที่สามกรุงลอนดอน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน ส่วนประเทศในอาเซียนที่ติดท็อป สิบ เนี่ยก็มีแค่มาเลเซียประเทศเดียวนะครับ ที่อยู่ในอันดับที่สิบ มีนักท่องเที่ยวประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านคน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกเป็นชาวมาเลเซียนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มีศูนย์กลางใหญ่ถึง สาม แห่งก็ได้แก่กรุงเทพ เค แอล แล้วก็สิงคโปร์ ถ้าคนอยากไปประเทศไทยแล้วก็รอบๆอินโดจีนน่ะ นักท่องเที่ยวก็จะต้องไปที่กรุงเทพเท่านั้น จากนั้นน่ะคุณก็สามารถนั่งรถไฟรถบัสไปที่กัมพูชาเวียดนามแล้วก็ลาวได้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวมาเลเซียเช่นกันนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็มีสาวๆเยอะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวก็ชอบพวกเขา ก็ไม่แปลกหรอก หลังจากนั้นเนี่ยคนไทยก็เลยได้มาแซวตอบ นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ยก็มาเที่ยวไทยเยอะมากเลยนะ หรือว่าพวกเขานะมาเพราะสาวๆเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยก็ได้มาเสริมนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แน่นอนว่าฉันขอแนะนำเกาะแล้วก็ชายหาดเป็นสถานที่แรกที่ต้องไป อย่างเช่นภูเก็ต พีพี สมุย พัทยา แล้วก็อื่นๆ หากว่าคุณต้องการเปลี่ยนมาชมภูเขา คุณก็สามารถไปเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทยได้ อย่างเช่นเชียงใหม่ เชียงราย แต่หากว่าคุณต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมือง กรุงเทพนะก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยก็มาสงสัย แล้วญี่ปุ่นเกาหลีใต้ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สหรัฐอเมริกาล่ะ พวกเขาไม่ติดเหรอ หลังจากนั้นเนี่ยคนก็ได้มาตอบ พวกเขานะไม่ได้อยู่ในสิบอันดับแรกนะสิ รายการนี้แสดงเพียงแค่สิบอันดับแรกเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ชาวตะวันตกเนี่ยมักจะมองข้ามประเทศจีนในการสำรวจเสมอ พวกเขานะคงกลัวว่าจีนจะกลายเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวนิยมไปมากที่สุดในโลกนะสิ ซึ่งก็ทำให้ประเทศนี้สร้างรายได้มหาศาลจากนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอาเซียนนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันเป็นผลงานมาจากการมีสนามบินถึงสองแห่ง ฉันนะก็มักจะต้องเดินทางไปกรุงเทพบ่อยครั้งนะ แต่ฉันนะก็ใช้เวลาในประเทศไทยให้ห่างไกลจากที่นั่นให้มากที่สุด เพราะว่าคนมันก็เยอะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวพม่านะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นในเมียนมา ประเทศไทยเนี่ยกำลังได้เปรียบ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวมาเลเซียนะครับ การจัดอันดับเนี่ยมันก็จึงสมเหตุสมผลเนื่องจากว่าพลเมืองทั้งสองประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเนี่ยสามารถเข้าประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียได้โดยไม่ต้องมีวีซ่า ปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนและก็ชาวอินเดียจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวมาเลเซียอีกท่านเนี่ยก็มาพูดเสริม กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล โดยมียอดรวมที่น่าประทับใจถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวมาเลเซียนะครับ ไทยแล้วก็มาเลเซียเนี่ยก็ได้อันดับที่สูงมากนะก็เพราะว่าสี่ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกได้แก่อินเดีย จีน สหรัฐอเมริกา และก็อินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ต้องมีวีซ่า และด้วยความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นมากของประเทศเหล่านี้ด้วยแหละ เรานะอาจจะได้เห็นตัวเลขที่มันน่าทึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวต่างชาตินะครับ มีคนจำนวนมากแหละที่กลับเข้ามาใหม่อีกครั้ง แต่มันก็น่าสนใจที่จะได้เห็นช่วงเวลาระหว่างการกลับเข้ามาในแต่ละครั้ง ปีที่แล้วนะฉันก็ไปประเทศไทยเป็นเวลาสามสัปดาห์ และฉันกับลูกๆของฉันสองคนนะก็บินเข้าออกกรุงเทพเป็นเวลาสามครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ นี่มันคือสิ่งที่ประเทศไทยนะก็ต้องการแล้วแหละ เมื่อสนามบินแห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อผู้คนจำนวนมากจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นเวียดนามแล้วก็ลาวเป็นต้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเขมรนะครับ จริงๆแล้วนะฉันก็ชอบฮานอยมากกว่า อาหารอร่อยกว่า แล้วก็อากาศก็เย็นสบายกว่า ผู้คนก็เป็นมิตรมากกว่า แล้วก็มีการแบ่งแยกเชื้อชาติน้อยกว่ากรุงเทพ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ว้าว เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ล้านคนจากตัวเลขเมื่อปีที่แล้วเลยเหรอ และมันก็สูงกว่าเมืองอื่นๆในโลกประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาเลยทีเดียวนะเนี่ย โอ้โห คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ถ้าตัวเลขนี้ไม่โกหกนะ กรุงเทพก็จะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าปารีสเกือบสองเท่า หรือก็คือ สามสิบสองจุดสี่ ล้านคนเทียบกับ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคน คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเขมรก็แอบมาแซะไทยนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวเหล่านี้เขาหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะ เพราะทันทีที่คุณออกจากสุขุมวิทตอนล่าง ถนนข้าวสารแล้วก็สยามนะคุณก็แทบจะไม่เห็นชาวต่างชาติเลย หลังจากนั้นเนี่ยชาวต่างชาติก็เลยได้มาตอบ อคติกับประเทศไทยเกินไปหรือเปล่า แม้ว่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคม แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เรือข้ามฟากส่วนใหญ่น่ะ ก็คึกคักมากนะ มันก็จนทำให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวของฉันน่ะแย่ไปบ้างเลย แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชื่นชอบประเทศไทยนั้นน่ะมันก็คือเรื่องจริง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ กรุงเทพนะก็เป็นสถานที่ที่น่าไปเยือน มันก็เหมือนกับนิวยอร์ก เมืองที่ไม่เคยหลับไหล แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ความคิดเห็นของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้กับช่องด้วยนะครับ และถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันได้นะครับสุดท้ายนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย